ธรรมชาติของชีวิตเนี่ย สัตว์โลก มันจะต้องมีการ ช่วยกัน ช่วยกันในภาษา ในภาษาอย่างธรรมดาก็ช่วยกัน ช่วย ผู้ที่มีแรงกว่ารู้มากกว่าก็ช่วยผู้มีแรงน้อยรู้น้อยกว่าเป็นธรรมชาติธรรมดาธรรมดา
ครับ
ก็เรียกการช่วยนั้นว่าการปกครอง
การเมืองการแบ่งผลประโยชน์ใช่ไหม
ไอ้เดี๋ยวบานปลายมันเสียหายไปแล้วเลี้ยวไปแล้ว ก็แค่นั้นน่ะก็ช่วยผู้มี มีมีโอกาสบางทีเนี่ย ไม่ได้เก่งกว่าหรอก ไม่ได้สามารถกว่าเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่โอกาสนั้นมันพอเหมาะพอเจาะกับ ตัวเองได้ช่วย ก็ได้ก็ช่วยได้แต่โดยโดยสัจจะแล้วก็คือมีความสามารถยิ่งกว่า มีความสามารถมีเรี่ยวแรงมีความรอบรู้เฉลียวฉลาด ต้น มากกว่า ก็สามารถที่จะช่วยผู้อื่นได้มาก นี่แหละเป็นความประเสริฐ เป็นความประเสริฐของมนุษย์ได้มีประโยชน์ต่อผู้อื่น มีประโยชน์ต่อผู้ใดผู้ใดมากมายสำนวนก็บอกว่ารับใช้ รับใช้ผู้อื่นสำนวนว่าเป็นผู้ช่วยเขารับใช้ ที่จริงก็คือเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นจริงๆโดยสาระแท้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นโดยตรง นี่แหละเป็นคุณค่าเพราะเราจะเป็นเด็กเป็นเล็กช่วยได้ เราก็เป็นประโยชน์ เป็นยิ่งผู้ใหญ่ โดยสัจจะตามควรมันก็ควรจะแรงมากกว่า รู้มากกว่า นะ มีสมรรถนะ มีความชำนาญในนั้นในนี้มากกว่าก็ช่วยผู้ที่น้อยกว่าผู้ที่ด้อยกว่า ได้
ครับ
ก็เป็นธรรมชาติธรรมดาตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานมาจนกระทั่งถึงคน คนยิ่งรู้ว่าต้องมันเป็นสุดไปความประเสริฐแล้ว ก็ขนขวาย สร้างความประเสริฐอันนี้ให้แก่ตนไปเรื่อยๆยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นก็จะยิ่งรู้ ละเอียดลึกซึ้งขึ้นชำนาญขึ้น นะ
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรกล่าวว่าธรรมะอย่าไปยุ่งการเมือง
เฮ้ยไอ้นี่ภาษานี่มัน คนห่วยห่วยคนโง่คนไม่เข้าท่าทางเขาก็คิดอย่างนั้น คนพอมีปฏิภาณฉลาดหน่อยมันเข้าใจได้แล้ว
ครับ อ่า
เข้าใจได้แล้วธรรมะกับการเมืองเนี่ย คือการเมืองหรือว่าเรื่องเลวร้ายที่มันประพฤติการเมืองจนกลบจนเป็นเนื้อหาเยอะเนี่ยทำให้คนงง ทำให้คนเข้าใจไม่ได้ ว่าพฤติกรรมจริงของมนุษย์มันคืออะไรพฤติกรรมจริงของมนุษย์ก็คือมีดีไม่ชั่ว
ครับ
พฤติกรรมมันคือดีกับชั่วไม่ทำชั่วก็คือพฤติกรรมที่ถูกต้องและการเมืองก็คือทำดีๆแต่ทีนี้ไปคนเป็นประพฤติการเมืองชั่วโดยสับสนเลย เลยโอ้ตกลงการเมืองดีหรือชั่วกันแน่
อืม
การเมืองคือการดีไม่ใช่การชั่ว
อืม
การชั่วนั่นคือพวกบ้าๆบอๆมาทำให้การเมืองก็เสียหมดพวกบาปกินหัว เท่านั้นเอง
อ๋อ
อย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ เหมือนกับว่าธรรมะอยู่หน้ากระดาษฝั่งหนึ่งการเมืองก็อยู่หน้ากระดาษฝั่งหนึ่ง
การเมืองมันภาษากลางๆมันภาษาไม่เสียเป็นภาษาดีจริงๆหมายถึงดีด้วยซ้ำ
คนเยอะ
แต่พวกเลวมันไปทำต่างหากเนาะ เขาว่าดึงคำว่าการเมืองไป ไปไปกำหนดว่าหมายความว่าสิ่งที่ไปใช้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลว
อะไรไปใส่
การเมืองคือเรื่องเลวเอ้า
เป็นเรื่องสงครามแย่งชิงอำนาจกันอย่างนั้น
ด้วยสงครามแย่งชิงอำนาจด้วยแล้วก็ประพฤติเลวร้ายๆนั่นแหละ
ไป ไปต่อกับคำไหนก็กลายเป็นคำเร็วหมดเลยป่วยการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อะไรอ่ะ
ทั้งที่ธรรมะกับการเมืองเป็นกระดาษแผ่นเดียวกันใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
ดีไม่ดีอยู่หน้าเดียวกันด้วยซ้ำไป
<laughs>
แยกหน้านะฮะ
ตาใครถั่วเท่านั้นเอง อยู่หน้าเดียวกันตาใครถั่วก็เห็นเป็นการเมืองเป็นเรื่องเลว ถ้าตาใครดีก็เห็นเป็นเรื่องดี ก็เรื่องเกิดแก่ทิฏฐิความเห็นความเข้าใจ เมื่อมีทิฏฐิความเห็นความเข้าใจเห็น ดีอย่างถูกต้องสัจจะของมันแล้ว ก็ลงมือปฏิบัติงานรู้ว่าควรจะมีเหตุมีปัจจัยอย่างไร ที่จะดีอย่างนั้นที่จะดีอย่างนั้น
แล้วอย่าง ในหลวงรเก้า ท่านก็ ท่านก็คงจะดึงคุณสมบัติเก่าของพระองค์ท่าน
ใช่
ขึ้นขึ้นมาทำโดยโดยที่ไม่ได้รู้ว่าเป็นธรรมะ แต่ว่าพระองค์คง คง ทรงนำไปใช้ในเรื่องของการบริการการบริหาร
อืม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 
ที่ ทั้งที่ทำไปอย่างนั้นก็คือธรรมะนั่นเองใช่ไหมครับพระ
ใช่ใช่
แม้แต่บทบาทที่พระองค์ทำเป็นการ
ก็อย่าง ก็อย่างที่อาตมาสรุปไง เราได้ ออกแรง ได้ลงมือไปช่วยผู้อื่นได้ ท่านก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็พาซื่อ ท่านก็ออกแรงช่วยผู้อื่น ท่านก็ไปทั่วประเทศ ไม่มีถิ่นไหนที่ท่านไม่ไปถึงเลยท่านในหลวงรอเก้า ไป ช่วยตามฐานะของพระองค์มีข้าราชบริพารมีอะไรอะไรไปก็ช่วย มันก็เป็นพฤติกรรมที่ชนตา ใครก็เห็นใครก็เห็นเป็นพฤติกรรมที่แท้ๆเลย กายกรรมวจีกรรมออกมาเป็นกายวิญญัติวจีวิญญัติชัดๆมันเป็นปรากฏการณ์ที่จริงที่เห็นได้จับต้องได้จริงๆเลย คนจึงแย้งไม่ได้เลย คนจึงแย้งไม่ได้เลย ที่ชัดเจน นะ ก็ดีก็เป็นเนื้อแท้
ครับ
เป็นเนื้อแท้ เป็นสแตติก เป็นเรื่องของ ชัดๆของจริงมีอยู่เหตุปัจจัยแท้เลย
เป็นกายสักขี
ใช่เป็นกายสักขี
เป็นกายสักขีที่ทรงเป็นพระตัวอย่าง
อ่า
ของ King of the King ทั้งหลาย
ใช่ก็เหมือนกับอย่างพระสังฆราชท่าน ทรงอวยพรเนี่ยแหละ อวยพรว่าให้มีศีลแล้วก็ประกอบกรรมดีมีกายกรรมวจีกรรม ศีลของท่านก็มีแต่กายกรรมวจีกรรม ไม่เข้าถึง อวิปปิสารอะไรต่างๆยังไม่ถึงหรอกท่านก็แต่ศีลก็อยู่ขนาดนี้ ก็ชัดเจน แต่ว่าปรมัตถ์จริงๆนะ คุณต้องใช้กำลังจิต ไปบังคับให้กายไปบังคับให้วาจามันทำ
ครับ
เพราะฉะนั้นกายกรรมวจีกรรมที่ เกิดได้ถูกบังคับให้ทำ มันไม่มีความฉลาดมันไม่มีปัญญามันไม่มีความจริงที่รู้อย่างมีพลัง มีอำนาจ มีอิทธิพล นะมีอิทธิพลมีอภุยะ
อ่า
มีอภุยะ
ครอบงำ
ครอบ แหมแปลครอบงำนี่มันมันไม่สวยเลย เป็นอิทธิพลอยู่เหนือ
ครับ
อภุยะอภิ เป็น อิทธิพลอยู่เหนือหรือพลังแรงพลังสูงพลังอิทธิ พลังก็คือกำลังอิทธิก็คือกำลัง อยู่เหนืออะไรก็แล้วแต่ ความเหนือคำนี้เป็นพลังนามธรรม
มันเป็นธรรมชาติของมัน
ที่มันมีอำนาจมีพลังจริงๆ ขับขับดันขับเคลื่อนเลย เป็นนามธรรมที่ขับดันขับเคลื่อน ให้กายวจีไป ด้วยพลังปัญญาไม่ใช่พลังไปกดข่มไม่พลังเป็นดันดันกายดันวาจาดันกายดันวาจามันเป็นพลังสมถะเท่านั้น อันนี้เป็นพลังแห่งปัญญา ปัญญามันเป็นเองเป็นจริง แม่มันก็อธิบายยากเนาะอาตมากำลังอธิบายพวกนี้อยู่เนี่ย อภิยาพายตนะแปดเนี่ย